สวัสดีค่ะป้าทิพย์นะคะ วันนี้ป้าทิพย์พามาเปลี่ยนกระถาง นางไหมกับนิวเวฟนะคะ อันดับแรกเลยนะคะ เราต้องเตรียมกาบมะพร้าวสับ รองก้นกระถางก่อนนะคะ ดินที่ป้าทิพย์ใช้ผสมเนี้ยนะคะ จะเป็นดินผสม ใบ หูกระจงค่ะ ใส่หูกระจง3ส่วนดิน1ส่วนนะคะ จากนั้นเราก็ เอา ต้นพันธุ์หรือว่าต้นที่เราเพาะไว้ ในถุงดำนะคะ มาใส่กระถาง ที่เราจะขยายปลูกนะคะ จากนั้นก็วางไปบนกระถางเลยค่ะ เราก็เกลี่ยดินตรงปากกระถางนิดนึงนะคะ นางไหมนะคะของป้าทิพย์ป้ายตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ ตั้งแต่เล็กๆนะคะ เรียบร้อยค่ะ ต่อไปมาดูนิวเวฟของป้าทิพย์นะคะ เขาเหี่ยวโดยไม่รู้สาเหตุป้าทิพย์ก็เลย รื้อขึ้นมาดู ปรากฏว่ารากเน่าค่ะ ป้าทิพย์ไม่ได้เปลี่ยนดินตั้งแต่ซื้อมาจากร้านนะคะ วันนี้ ป้าทิพย์ก็จะพามาเปลี่ยนดินเขานะคะ ใส่ในกระถางค่ะ ดูลักษณะหัวของเขานะคะ ป้าทิพย์จะ เอารากที่เน่าออกไปให้หมดเลยค่ะ อันนี้คือที่ป้าทิพย์ปลูกแล้วผ่านไปหลายวันแล้วนะคะ เขาดูสดชื่นขึ้นมากเลยค่ะ จากที่เมื่อก่อนเหี่ยวๆนะคะ ใบเขาจะเริ่มสดชื่นขึ้นค่ะ วิธีปลูกนะคะ ป้าทิพย์ก็ใส่ กาบมะพร้าวสับเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็เอาต้นนี้แหละค่ะ ต้นนิวเวฟเนี่ย ไปปลูกโดยใส่ดินไปก่อน นะคะ สัก3ใน4ส่วน จากนั้นป้าทิพย์ก็ เอาดินมาใส่เลยค่ะ กลบเขาให้สวยงาม กดเบาๆนะคะ ต้องขออภัยนะคะป้าทิพย์ ถ่ายคลิปแล้วเห็นเท้า เราไว้แค่นี้ก็สวยงามนะคะ ให้เพื่อนๆดูนะคะ นิวเวฟค่ะ สวยนะคะ เขาเป็นบอนนอกค่ะ บอนมาจากจีน ป้าทิพย์เห็นว่าสวยดีก็เลยซื้อมาในราคาต้นละ 150 บาทค่ะ สวยนะคะ เขาจะมี กระดูกใบออกสีเขียวค่ะ